เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame ครับวันนี้เราอยู่กับการรีวิวอุปกรณ์ gaming gear แล้วนะครับวันนี้ครับเราก็อยู่กับลำโพงตัวใหม่ของแบรนด์ SIGNO E-Sport นะครับสำหรับลำโพงตัวนี้นะมีชื่อว่า SP 611 นะครับเป็นลำโพงแบบคู่ตั้งคู่กันนะลำโพงตัวนี้นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับเมื่อเราพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยเรามาดูข้อมูลรอบตัวกล่องกันก่อนดีกว่านะครับในหน้ากล่องนะครับจะมีรูปโมเดลของลำโพงตัวนี้ให้ดูนะครับว่าเป็นลำโพงแบบตั้งคู่นะด้านซ้ายบนนะครับมีบอกไว้ด้วยว่ารับประกัน 2 ปีนะถ้าเกิดเสียก็ส่งเคลมได้เลยด้านขวานะครับบอกว่าตัวนี้เป็น RGB แน่นอนแหละเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยแสงไฟ RGB present ได้อย่างชัดเจนเลยว่าตัวนี้มี RGB แน่นอนนอกจากชื่อรุ่นที่เป็น SP 611 แล้วนะครับที่เขียนด้วยว่า RGB 2.0 Gaming Speaker นะครับตัวนี้สามารถปรับไฟได้ 7 โหมดตัวนี้ว่า Bass for Gaming นะครับน่าจะทำแบบเบสมาแบบว่าให้ใช้ gaming โดยเฉพาะเลยนะครับตัวนี้มีรีโมทคอนโทรลเลอร์ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเชื่อมต่อเนี่ยจะเป็นแจ็คแบบ 3.5 มิลลิเมตรเสียบมือถือได้ด้วยเนาะถ้าเกิดเราหันมาด้านหลังเราจะพบว่าตัวนี้สามารถเชื่อมได้ทั้ง PC โน้ตบุ๊ก Mac mobile แท็บเล็ตเชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับไม่มั่นใจว่าตัวนี้เชื่อมต่อระบบบลูทูธได้หรือเปล่าเพราะไม่มีเขียนมานะแต่ว่า 3.5 เนี่ยนะครับก็สามารถเสียบได้ทุกแพลตฟอร์มที่เขียนมานะครับตัวนี้อาจจะไม่มีระบบเชื่อมต่อแบบบลูทูธก็ได้นะเดี๋ยวลองทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะจากข้อมูลสเปคด้านหลังนะครับที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือตัวนี้นะครับมีน้ำหนักถึง760 กรัมนะครับเกือบ1กิโลเลยนะ7ขีดนะครับแล้วก็ผมต้องถือดูเนี่ยหนักมากเรามาดูกันนะครับมันสาเหตุที่มันหนักเนี่ยเป็นเพราะอะไรเรามาแกะดูดีกว่าแกะจากด้านบนตรงนี้นะครับพอแกะออกมานะครับเราจะพบกับ controller ก่อนเลยครับตัวนี้มี controller ให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นคู่มือนะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับคู่มือตัวนี้เป็นคู่มือแบบหน้าเดียวภาษาอังกฤษนะด้านหลังเป็นสีขาวแบบนี้นะครับและจากนั้นเราก็จะเจอกับตัวลำโพงถูกใส่มาในถุงพลาสติกนะครับเราดึงออกมาเลยภายในกล่องมีแค่นี้นะครับมีคู่มือนะครับแล้วก็มีตัวลำโพงเลยนะครับตัวลำโพงถูกใส่มาในถุงพลาสติกแบบคู่แบบนี้เลยนะเราลองแกะออกมาดูดีกว่านะครับพอแกะออกมาแล้วนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะซึ่งแน่นอนว่าด้านหน้าจะมีไฟ RGB วิ่งฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับแบบนี้แน่นอนเท่าที่ผมลองดูวัสดุเนี่ยรอบข้างเป็นพลาสติกหมดเลยนะยกเว้นตรงตะแกรงหน้าตรงนี้จะเป็นโลหะนะครับและสังเกตดีๆเนี่ยด้านข้างตรงนี้นะครับจะมีเสาะร่องไฟด้วยน่าจะมีไฟ RGB ลอดมาจากตะเข็บด้านข้างสองข้างตรงนี้ด้วยกันนะครับหน้าที่เพจด้านหน้าของ2อันเนี่ยนะครับมีเหมือนกันเลยหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับแต่ที่แตกต่างไปก็คือตรงนี้จะเขียนคำว่า SIGNO E-Sport ส่วนอันนี้นะครับจะเขียนจะสลักโลโก้เอาไว้นะครับแบบจะสลักโลโก้เอาไว้นะครับในส่วนของด้านใต้นะครับจะเป็นจุดกันลื่น4จุดให้มาแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดเราวางแนวนี้นะครับมันก็จะกันลื่นได้นะครับดีไซน์ด้านหลังนะครับจะถูกเสาะร่องมาแบบนี้นะไม่มีรูของอากาศเบสที่เป็นรูใหญ่ๆเลยนะครับผมไม่มั่นใจว่าไอ้รูด้านหลังตรงนี้มันเป็นรูน็อตหรือมันเป็นรูลมออกของเบสคิดว่าน่าจะเป็นรูน็อตถ้าผมลองส่องดูแล้วนะครับไอ้4รูที่เราเห็นตรงนี้ครับ1 2 3 4ตรงนี้เป็นรูน็อตนะ ไม่มีรูลมออกนะผมคิดว่ารูลมออกน่าจะซ่อนอยู่ในนี้ตะแกรงนี้หรือเปล่านะครับปกติลำโพงเนี่ยจะมีรูลมเบสเพื่อให้มันระบายออกนะในส่วนของสายนะครับให้ความยาวนะครับมา 1.5 เมตรนะครับแล้วก็เป็นสาย 2 เส้นนะเชื่อมต่อกับ controller ที่สามารถปรับไฟได้ตรงนี้และระบบเพิ่มลดเสียงเนี่ยจะเป็นแบบลูกกลิ้งตรงนี้นะครับสามารถปรับขึ้นปรับลงได้น่าจะไม่ต้องใช้ driver ใดๆควบคุมจากตรงนี้อย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็การเชื่อมต่อนะครับมีแบบ USB นะครับน่าจะเอาไว้ต่อไฟเลี้ยงอย่างเดียวไม่ได้มี driver นะแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นส่วนของการส่งสัญญาณเสียงนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือเนี่ยนะครับน่าจะประมาณนี้รู 3.5 แบบนี้นะครับแล้วก็น่าจะเสียบเข้าไปได้เลยปุ๊บแบบนี้สำหรับมือถือรุ่นใหม่ๆที่ไม่มี 3.5 เนี่ยนะครับอาจจะเชื่อมต่อไม่ได้นะแต่ตัวนี้น่าจะเชื่อมต่อได้เลยแต่ว่าเชื่อมต่อเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เสียบแบบ USB ตรงนี้มันจะมีเสียงหรือเปล่านะครับเรามาทดลองดีว่าถ้าเกิดเราเสียบตัวนี้อย่างเดียวแล้วโดยที่ไม่เสียบไฟเลี้ยงให้เนี่ยมันจะมีเสียงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเข้าไปที่ YouTube เลยแล้วลองเปิดอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่ะถ้าเกิดเราไม่เสียบไฟเลี้ยงนะครับก็จะไม่มีเสียงออกมานะครับนี่ผมลองเพิ่มเสียงก่อนนี่เพิ่มลดเสียงแล้วนะไม่มีเสียงออกมานะจำเป็นจะต้องเสียบ power bank หรือว่าเสียบไฟเลี้ยงครับดังนั้นการเชื่อมต่อมือถือเนี่ยจำเป็นต้องมีไฟเลี้ยงด้วยนะครับอันนี้ผมลองทดสอบแล้วนะครับดังนั้นถ้าเกิดจะใช้กับมือถือเนี่ยอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องใช้เสียบไฟเลี้ยงด้วยอาจจะต้องมี power bank ติดไปด้วยถ้าเกิดจะใช้ภายนอกนะแต่ลำโพงตัวนี้น่าจะเป็นลำโพงตั้งใช้กับคอมมากกว่าที่เรียกว่าลำโพงคอมพิวเตอร์ที่มีซ้ายขวานะผมพยายามหมุนหานะครับว่ามันมีบอกหรือเปล่าว่าด้านไหนซ้ายด้านไหนขวานะครับไม่มีตัว R ตัว L บอกนะว่านั่นด้านไหนซ้ายด้านไหนขวาเดี๋ยวผมลองทดลองให้ดูแล้วกันนะครับว่าด้านไหนซ้ายด้านไหนขวาเวลาท่านผู้ชมซื้อไปจะได้รู้ว่าไอ้ฝั่งที่มีโลโก้เนี่ยตั้งด้านขวานะอะไรแบบนี้เรามาทดสอบกันดีกว่านะครับเอาละครับตอนนี้ผมก็ได้เซตนะครับ โน้ตบุ๊กแล้วก็พร้อมเสียบแล้วเรามาลองเสียบกันดีกว่านะครับก็รูหนึ่งเสียบ USB อีกรูหนึ่งเสียบ 3.5 นะครับแล้วก็เสียบไฟพอเสียบไฟเข้าไปแล้วนะครับในกล้องเนี่ยอาจจะดูกระตุกกระตุกนะเหมือนว่า RGB ไม่ smooth แต่ว่าผมมองด้วยตาเนี่ยมัน smooth มากๆเลยนะซึ่งไอ้การที่ท่านผู้ชมดูในกล้องอาจจะไม่ค่อย smooth เพราะว่ามันอยู่ที่การตั้งค่าของกล้องนะแต่ด้วยตาผมเนี่ยนะครับไฟค่อนข้าง smooth และก็สวยเลยนะดูนุ่มนวลละมุนด้วยครับด้านข้างตรงนี้มีไฟแผ่ออกมาจริงๆด้วยนะครับก่อนอื่นครับเรามาเช็คว่าด้านไหนซ้ายด้านไหนขวากันก่อนเนะเพื่อเป็น guideline ท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องไปทดสอบเองสำหรับใครที่ซื้อนะครับ 7.1 ทดสอบ รู้แล้ว ด้านนี้ซ้ายครับด้านนี้ขวาผมตั้งถูกในทีแรกเราไม่ต้องสลับเลยนะให้ท่านผู้ชมช่วยกันจำเลยครับฝั่งนี้คือ R นะครับ นี่ที่มีโลโก้คือขวานะ ส่วนที่มีตัวหนังสือแบบนี้คือซ้าย L นะครับสำหรับใครที่ซื้อไปก็ตั้งให้ถูกทางด้วยเวลาเล่นเกมจะได้ไม่หลงทิศหลงทางกันนะครับเรามาดูในส่วนของ controller นะครับตัวนี้ไม่มีบลูทูธไม่มีการเชื่อมต่อไร้สายเพราะว่า controller ค่อนข้างจะ manual นะครับสามารถปรับเพิ่มลดเสียงได้จากตรงนี้พอกดเพิ่มลดเสียงไม่มีขึ้นในคอมนะจะเป็น manual จากตรงนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ไฟสามารถเปลี่ยนได้จากการกดตรงนี้ นี่ก็จะเป็นไฟแบบ step นะครับ แล้วก็เป็นไฟสีสีนี่สามารถกดเป็นไฟวนสีเขียวสีฟ้านะครับ แล้วก็ดับแล้วก็วนกลับมาเป็นสี RGB แบบนี้นะครับนะครับ เรามาทดสอบเรื่องเสียงกันดีกว่านะผู้ชมเสียงจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมให้ฟังแบบโน้ตบุ๊กเพียวๆสมมติว่าท่านผู้ชมมีลำโพงโน้ตบุ๊กยังไม่ได้ซื้อลำโพงตัวนี้เสียงเป็นยังไงถ้าเกิดซื้อมาแล้วจะดีขึ้นขนาดไหนเรามาฟังกันนะครับ นี่คือเสียงลำโพงโน้ตบุ๊กนะครับ และสมมุติว่าเราซื้อลำโพงตัวนี้มาใช้นะครับ เราจะเสียบตัวนี้เข้าไปแล้วนะ จะเป็นเสียงแบบนี้ โอ้โห มาท่านผู้ชมครับพอดีวิดีโอที่อัดไว้ตอนสรุปจบคลิปเนี่ยนะครับมันไม่มีเสียงนะครับมีปัญหาด้านเทคนิคนิดหน่อยนะผมจะมาพากทับนะครับและปากของผมอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่พูดแต่เนอะลำโพงตรงนี้นะครับเท่าที่ลองฟังดูนะครับเสียงนุ่มลึกนะครับเบสอาจจะไม่ได้หนักถึงขั้นแบบว่าตุ้มตุ้มอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามีเบสให้เป็นลูกๆวิ่งมานะครับแล้วก็เสียงแหลมเนี่ยก็อยู่ในโทนที่ดีฟังสนุกนะครับเล่นเอาไปเล่นเกมเนี่ยนะครับน่าจะสนุกดีการแยกซ้ายขวานะครับก็ทำได้ดีมีการแยกซ้ายขวาจริงๆนะครับแต่ที่สำคัญควรระวังนะครับว่าควรตั้งให้ถูกทางด้วยนะครับซ้ายกับขวาเนอะสามารถเปิด 7.1 แล้วก็ลองเช็คทิศทางให้ดีนะครับถ้าเกิดวางผิดเนี่ยเวลาเล่นเกมเดี๋ยวจะหลอนได้นะครับศัตรูมาทางซ้ายยิงทางขวาอะไรประมาณนั้นและสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เพื่อเป็นการตัดสินใจในการซื้อเนี่ยหวังว่าจะตัดสินใจกันได้นะลำโพงตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่550 บาทนะครับแต่ราคาอาจจะมีลงไปกว่านี้นะครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยมีลิงก์ทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับสามารถเช็คราคาปัจจุบันกันได้เลยแล้วว่าท่านผู้ชมนะครับจะหาซื้อตามร้านอุปกรณ์เกมเกมทั่วไปว่าจะเป็น JIB Advice Banana IT IT City นะครับหรือจะทักเข้าไปสอบถามที่แฟนเพจของ SIGNO E-Sport โดยตรงก็ได้นะครับก็ลองไปสอบถามดูว่าซื้อได้ที่ไหนหรือมีอะไรสงสัยเนี่ยทางนั้นจะตอบได้ละเอียดมากกว่าผมนะถ้าเกิดทักมาหาผมในเพจเนี่ยอาจจะต้องรอนานในการตอบแต่ละครั้งนะครับสำหรับคลิปรีวิววันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาดูรีวิวเพื่อเป็นการตัดสินใจในการซื้อนะครับยังไงถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและถ้าเกิดไม่อยากพลาดคอนเทนต์รีวิวแบบนี้ที่จะมีให้ดูกันอยู่บ่อยๆเนี่ยสามารถกดติดตามกดกระดิ่งได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปรีวิวหน้ากราบสวัสดีครับ